สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Inside Out 2 สนับสนุนโดยบริษัทยิบฟิล์มจำกัด ซึ่งเพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dine ไปเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แสดงนำโดยอาตู่นพพลโกมารชุน ชาคริตแย้มนาม เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ และก็ไอซ์พานุวัฒน์ครับ โดยภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวงการเชฟเรื่องนี้ถ่ายทำพร้อมกับการหาทุนสนับสนุนไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนได้ ด้วยการจ้างบริษัทยิบฟิล์มในการผลิตสื่อชนิดต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา Presentation หรือกระทั่งมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลมีเดียของยิบฟิล์มในช่อง Description เลยนะครับ เรื่องราวสุดวุ่นวายภายในสมองของไรลี่ เด็กน้อยที่กำลังเติบโตและก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น จากที่เคยมีเพียงแค่ลั้นลา เศร้าซึม ฉุนเฉียว กลัวกลัว และหยะแหยง คอยเป็นอารมณ์หลักของไรลี่ แต่พวกเขาทุกคนก็ต้องพบเจอกับความสับสน เมื่อมีอารมณ์ใหม่ๆปรากฏตัวขึ้นอีกมากมายครับ หนึ่งในนั้นก็คือวาวุ่น ผู้เข้ามาเปลี่ยนทุกสิ่งให้เตลิดจนเกินกว่าจะควบคุมได้ แม้ว่าผมจะชื่นชอบและก็รัก Toy Story ขนาดไหนนะครับ แต่หากมีใครสักคนเดินมาถามผมว่า ผมชอบแอนิเมชันเรื่องไหนจาก Pixar มากที่สุด คำตอบของผมก็คือ Inside Out มาโดยตลอดครับ เนื่องจากผมหลงใหลในความสร้างสรรค์ครับ ของการหยิบเอาเรื่องราวอันแสนนามมาทำอย่างอารมณ์ของมนุษย์ มานำเสนออย่างเป็นรูปธรรมและก็มีระบบระเบียบอย่างชัดเจนครับ และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Inside Out นั้นไม่ได้นำเสนอแค่เรื่องของอารมณ์เท่านั้น แต่มันยังเดินหน้าสำรวจเรื่องราวของจินตนาการ ความฝัน ครอบครัว การเติบโต รวมไปถึงความทรงจำอีกด้วยครับ ดังนั้นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ 9 ปีของภาพยนตร์เรื่อง Inside Out 2 จึงเป็นผลงานที่ผมเฝ้ารอมากๆ และมันก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆครับ หลังจากเปิดเรื่องได้ไม่นานนะครับ ภาพยนตร์ได้ทำการย้อนความสั้นๆ เพื่อให้ผู้ชมนั้นระลึกได้ถึงสิ่งที่ถูกเล่าในภาพยนตร์ภาคที่แล้ว ก่อนจะก้าวเข้าสู่เรื่องราวหลักในภาพยนตร์ภาคนี้ครับ เมื่อไรลี่สามารถก้าวข้ามปัญหาในการย้ายบ้าน รวมไปถึงการปรับตัวเข้ากับโรงเรียนใหม่ของเธอได้แล้ว เธอก็ได้เติบโตและก็เข้าใกล้ความเป็นวัยรุ่นไปอีกขั้นหนึ่งครับนำมาซึ่งการพบเจอกับอารมณ์ใหม่ๆ มากมาย ที่ต่างก็มาร่วมสร้างสีสันในภาพยนตร์ภาคนี้ครับ โดดเด่นที่สุดก็คือว้าวุ่น หรือความกังวลของไรลี่ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผู้ชมนั้นรักไม่ได้ครับ แต่จะให้เกลียดก็เกลียดไม่ลงจริงๆ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ไรลี่ยังได้รู้จักกับความอิจฉา ความเขินอาย และความเฉยชาของตัวเองอีกด้วยครับ ที่สำคัญไปกว่านั้น นอกเหนือจากอารมณ์และความรู้สึกแล้ว สิ่งที่ Inside Out 2 สามารถนำเสนอได้อย่างเฉียบแหลมก็คือ ความเชื่อในตัวของมนุษย์ทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่เพื่อจะนิยามตัวตนของตัวละครครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไรลี่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของชีวิต ความสับสน ขมุกขมัว และความขัดแย้งของเธอ ยังคงถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเป็นรูปธรรม สร้างสรรค์ และก็เต็มไปด้วยไอเดียอันแสนบรรเจิดไม่แพ้ภาพยนตร์ภาคแรกเลยครับ โดยเนื้อหาและอารมณ์ใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาทำให้การผจญภัยในภาพยนตร์ภาคนี้นั้นกว้างไกลยิ่งกว่าเดิมครับ จากที่มีเพียงแค่คู่หูลันลาและก็เศร้าซึมในภาพยนตร์ภาคที่แล้ว ภาคนี้นะครับทั้ง 5 อารมณ์หลักจากภาพยนตร์ภาคแรก ต้องแก้ปัญหาร่วมกันแบบเป็นทีมครับ โดยตัวหนังสามารถแบ่งน้ำหนักของตัวละครได้อย่างลื่นไหลลงตัว ขณะที่ตัวละครใหม่ทั้ง 4 อารมณ์นั้น ก็รับหน้าที่ในการสร้างสีสัน รวมไปถึงความสดใหม่ให้กับเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และด้วยความที่เรื่องราวหลักของภาพยนตร์ภาคนี้ จบลงในระยะเวลาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับทำให้สถานการณ์ทั้งหมดนั้นมันดูเข้มงวด และก็เต็มไปด้วยทางแยกครั้งสำคัญที่ตัวละครต้องตัดสินใจ ซึ่งในจุดนี้นะครับก็นับเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับระบบความเชื่อ อันเป็นเนื้อหาและก็ไอเดียใหม่ของภาพยนตร์ภาคนี้ ได้ทำงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่มากที่สุดครับ หากว่ากันด้วยเรื่องของงาน production นะครับ เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็น Pixar Studio แล้วเนี่ย ทุกอย่างก็เรียกได้ว่าหายห่วงครับ สิ่งที่น่ายกย่องที่สุดก็คือจินตนาการ รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานผู้สร้างทุกฝ่าย โดยตัวหนังยังคงสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมได้ไม่แพ้ภาคแรกนะครับ โดยการพาตัวละครหลักทั้ง 5 อารมณ์ ออกเดินทางไปยังดินแดนใหม่ๆที่ผู้ชมเนี่ยไม่เคยสัมผัส และด้วยความที่ตัวหนังภาคนี้ถูกถ่ายทำด้วยเทคโนโลยีใหม่นะครับ โดยการจำลองภาพทั้งหมดขึ้นมาเป็น 3 มิติในสตูดิโอ พร้อมกับติดเซ็นเซอร์เอาไว้ทุกจุด เพื่อให้ทีมงานนั้นสามารถถ่ายทำแอนิเมชันผ่านกล้องได้เหมือนกับภาพยนตร์จริงๆครับ ดังนั้นจึงพูดได้อย่างเต็มปากนะครับว่า การวางเฟรมภาพของ Inside Out 2 นั้น มีความใกล้เคียงกับความเป็นภาพยนตร์มากขึ้นครับ ทั้งด้วยระยะเลนส์ที่สมจริงและการเคลื่อนกล้องได้อย่างอิสระครับ เมื่อผสมรวมกับการใช้โทนสีที่ฉูดฉาดของแต่ละอารมณ์ และการออกแบบฉากที่ยอดเยี่ยมดังที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับทำให้ภาพยนตร์นั้นมีความโดดเด่นสะดุดตา และก็สามารถมอบเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้ตลอดเส้นทางการผจญภัยของตัวละครครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชอบภาพยนตร์เรื่อง Inside Out ภาคแรกมากๆก็คือ การที่ผมได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นหลังจากรับชมภาพยนตร์จบลงครับ ซึ่งภาพยนตร์ภาคนี้ก็ยังคงสามารถตอบโจทย์นั้นได้ดีเหมือนเช่นเคยครับ แม้ว่าตัวละครหลักอย่างไรลี่นั้นจะเติบโตขึ้นเพียงแค่ 1 ปีจากภาพยนตร์ภาคที่แล้ว แต่ในขวบปีนั้นมันกลับเป็นหนึ่งในช่วงวัยที่ยากที่สุดในการเปลี่ยนผ่านครับ จึงเป็นการเปิดช่องให้ภาพยนตร์ได้พาผู้ชมไปสำรวจการสร้างตัวตนของไรลี่ ผ่านการเติบโต การเป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหม่ การได้รับการยอมรับ และความหมายของมิตรภาพครับ ซึ่งทุกเหตุการณ์ที่ตัวละครต้องเผชิญนั้น ก็นับเป็นสิ่งสำคัญในการหล่อหลอมตัวตนของไรลี่ในช่วงวัยรุ่นขึ้นมาครับ จนกระทั่งเมื่อตัวหนังเนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่ต้องเปิดเผยแก่นแท้ที่ตัวเองต้องการจะบอกเล่า มันก็เป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินในการจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ครับ แต่หยดน้ำตาที่ไหลออกมานั้น มันไม่ได้เป็นหยดน้ำตาแห่งความโศกเศร้าหรือความอิ่มเอมใจครับ หากแต่มันเป็นน้ำตาที่ถูกกลั่นจากทุกมวลอารมณ์ ที่มันผสมปนเปกันอย่างซับซ้อน เนื่องจากไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ชมเนี่ยยอมเห็นตัวเองอยู่ในตัวของไรลี่ครับ ซึ่งแก่นสารที่ตัวหนังต้องการจะนำเสนอนั้น มันก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกรักและก็อยากจะโอบกอดตัวเองให้แน่นมากขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุด น้ำตาที่ไหลออกมาเนี่ยมันก็เป็นหยดน้ำตาแห่งความเข้าใจ และการโอบรับความซับซ้อนทางอารมณ์ของตัวเราเองได้อย่างลึกซึ้งเกินบรรยายครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Inside Out 2 สามารถดึงเอาจิตวิญญาณของความเป็น pixar กลับมาได้สำเร็จ และทำให้การรอคอยนานกว่า 9 ปีนั้น มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆครับ สิ่งที่ภาพยนตร์เป็นนั้นมันงดงามในทุกมิติ โดยการหยิบเอาความซับซ้อนอย่างมวลอารมณ์ มาถ่ายทอดออกมาเป็นภาพได้อย่างสร้างสรรค์ พร้อมสะท้อนแง่งามของความเป็นมนุษย์ออกมาได้อย่างไร้ที่ติ ขณะที่ประเด็นใหม่ที่ตัวหนังเลือกจะหยั่งขาสำรวจนั้น มันก็ได้ถูกนำเสนอออกมาอย่างอ่อนโยน และก็ปลอบประโลมผู้ชมจนยากจะกลั้นน้ำตาได้ครับ สุดท้ายนี้ หากเราตั้งคำถามกันเล่นๆนะครับว่า หลังจากรับชมภาพยนตร์เรื่อง Inside Out 2 จบแล้ว อารมณ์ไหนคืออารมณ์ที่กำลังเข้าควบคุมศูนย์บัญชาการในสมองของเราสำหรับผู้ชมท่านอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงผมไม่อาจทราบได้นะครับ แต่สำหรับผมก็คงจะเป็นอารมณ์อย่างลันลา ที่กำลังกดปุ่มความสุขในสมองของผมอย่างสุดมือ ผ่านการรับชมหนึ่งในภาพยนตร์ภาคต่อที่ดีที่สุดของยุคนี้ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Inside Out 2 ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การรับฟังความกังวลของตัวเราเอง หนึ่งในประโยชน์จากภาพยนตร์เรื่อง Inside Out 2 ที่ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของผมหลังจากรับชมจบก็คือ ยิ่งเติบโตขึ้นก็ยิ่งมีความสุขน้อยลง ซึ่งประโยคดังกล่าวนั้นสอดรับกับการปรากฏตัวของวาวุ่น หรือความวิตกกังวลของไรลี่ได้อย่างแนบเนียนมากๆครับ โดยเนื้อหาหลักของภาพยนตร์ภาคนี้ ว่าด้วยการที่ความรู้สึกมีตัวตนของไรลี่นั้นถูกท้าทาย เพื่อนสนิทของเธออย่างบรีและก็เกรซนั้นกำลังจะย้ายโรงเรียน ในขณะที่บรรยากาศของโรงเรียนมัธยมปลายนั้น ก็ทำให้ไรลี่รู้สึกประหม่ามากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไรลี่นั้นตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาครับว่า เธอจะต้องมาเรียนที่นี่เพียงลำพังครับ ช่วงวัยเด็กของไรลี่นั้นดำเนินไปอย่างสวยงาม ด้วยทั้งครอบครัวที่อบอุ่น รวมไปถึงปัจจัยแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ แต่เมื่อเธอเนี่ยก้าวเท้าเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น บวกกับการที่ได้เจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ วงสังคมที่ไม่คุ้นเคย บริบทที่เธอไม่รู้จัก และมาตรฐานใหม่ที่เธอยังปรับตัวไม่ได้นะครับ ซึ่งมองดูผิวเผินแล้ว อารมณ์ที่ปรากฏของไลลี่เนี่ยก็คล้ายกับความกลัวนะครับ แต่ภาพยนตร์เลือกจะหยิบยื่นอารมณ์ใหม่อย่างความวิตกกังวลให้กับตัวละคร เนื่องจากทุกสิ่งที่ไรลี่เป็นกังวลนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นทั้งสิ้นครับ วาวุ่นนั้นปรากฏตัวด้วยพลังงานอันล้นเหลือมากๆนะครับ โดยเป้าหมายของเธอเนี่ยคือการคำนวณทุกผลลัพธ์เชิงลบในทุกสถานการณ์ที่ไลลี่ต้องเผชิญครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุดก็คือ การแข่งขันกีฬาฮอกกี้ ซึ่งเป็นกีฬาโปรดของไรลี่นั่นเองครับ ไม่ใช่เพียงแต่ความพ่ายแพ้ต่อการแข่งขันเท่านั้นนะครับ แต่ว้าวุ่นเนี่ยได้ทำการคำนวณความเป็นไปได้ในทุกวินาทีของเกม เช่น ไรลี่อาจจะทำฟาวล์คู่ต่อสู้จนถูกไล่ออกจากสนาม หรือเธออาจจะหกล้มจนบาดเจ็บหนัก เธออาจจะทำประตูสำคัญให้กับทีมไม่ได้ หรือเธออาจจะก่อความผิดพลาดครั้งสำคัญ จนทำให้ทีมเนี่ยพบเจอกับความพ่ายแพ้ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องฮอกกี้เท่านั้นนะครับ แต่ความวิตกกังวลของไรลี่ยังส่งผลต่อการปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆของเธออย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะกับการคิดล่วงหน้านะครับว่า เพื่อนใหม่จะมีรสนิยมตรงกับเธอหรือไม่ หรือหากเธอทำอะไรที่ดูเหมือนเด็กเกินไป เพื่อนใหม่ในโรงเรียนเนี่ยจะยอมรับในตัวตนของเธอหรือเปล่า ยิ่งวาวุ่นนั้นมีบทบาทในศูนย์บัญชาการใหญ่มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ความสุขของไรลี่ลดลงมากขึ้นเท่านั้นครับ ในบางช่วงบางตอนของภาพยนตร์นั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าไรลี่ต้องเผชิญกับความสับสน กับการมองหาความเป็นไปได้เชิงลบนานับประการ จนทำให้เธอนั้นสูญเสียความเป็นตัวเอง และไม่อาจจะควบคุมสถานการณ์ตรงหน้าได้ดีอย่างที่เคยเป็นครับ ก่อนที่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Inside Out 2 จะบอกกับผู้ชมอย่างเรานะครับว่า ทุกอารมณ์และความรู้สึกนั้น ต่างก็รักและก็อยากจะปกป้องเราทั้งสิ้นครับ แม้ว่าความว้าวุ่นหรือความวิตกกังวลนั้น จะนำมาซึ่งความคิดเชิงลบ เป็นบ่อเกิดของความเครียด และความกดดันต่อความผิดพลาดที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ การมองหาผลลัพธ์เชิงลบเนี่ย มันก็สามารถเป็นกรอบป้องกันให้กับเรา ในการหลบหลีกออกจากความผิดพลาดที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันครับ ดังนั้นสิ่งที่ภาพยนตร์ได้บอกกับผู้ชมก็คือ จงรับฟังความกังวลของตัวเราเอง แล้วนำเอาความกังวลเหล่านั้นมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การตระหนักรู้อยู่เสมอครับว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น โดยสิ่งที่กำหนดอนาคตก็คือ ปัจจุบันขณะของเรานั่นเองครับ ในขณะเดียวกัน Inside Out 2 ก็ได้บอกกับเรานะครับว่า ชีวิตของเรานั้นไม่ได้สวยงามเหมือนกับความฝันครับ และมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาได้ แต่เราคือส่วนผสมกันของทุกอารมณ์ ที่โคจรอยู่รอบตัวตนของเราทุกคนนั่นเองครับ โดยทุกอารมณ์นั้นต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ นั่นก็คือการโอบกอดและการปกป้องเราด้วยความจริงใจที่สุดนั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทางไลน์ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ